พ่อบุญทุ่ม หนุ่มกรรชัย ประกาศใส่ซองงานแต่ง แม่แอฟ 1 ล้านบาทชาวเน็ตเป็นพยาน หลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ความหวานก็เพิ่มดีกรีมาเรื่อยๆความชัดเจนก็อยู่ในระดับ HD เลยทีเดียวสำหรับคู่ของนางเอกสาว แอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ ที่ปัจจุบันสถานะของทั้งสองคนคือคู่รักป้ายแดง แถมทั้งคู่ยังเข้ากันได้ดีและคนรอบข้างก็น่ารักมาก ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ชวนสาวแอฟกลางรายการสามแซ่บโดยเผยว่าถ้าแอฟแต่งงาน ที่จะใส่ซองให้แอฟ1 ล้านบาทเต็มใจจ่ายให้เลย ด้านแม่แอฟก็ตอบกลับว่า โอเค ตอนนี้เรามีเป้าหมายละ งานนี้แฟนๆต่างก็แห่แชร์แห่โพสต์คลิป พร้อมทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน แห่สนับสนุนแห่เชียร์แอฟให้ได้คว้าเงินล้านจากหนุ่มกรรชัย